ไปจัดสวนเล็กๆ ง่ายๆ ด้วยตัวเอง ไปกันเลยค่ะ
วันนี้ KhunYaTuaLek จะทำสองสวนเล็กๆนะคะ คือสวนแรกก็คือสวนช้อนเงินช้อนทองค่ะ ก็ทำแบบง่ายๆสไตล์ KhunYaTuaLek นี่แหละค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็แค่ก่ออิฐขึ้นมาเป็นรั้วนะคะ ก่อหกชั้นนะคะ ก่ออิฐเรียงกันหกชั้นให้มีช่องนะคะ เป็นช่องลมนะคะ ให้เป็นลวดลายดูสวยงามนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จัดกลุ่มช้อนเงินช้อนทองเขาให้เป็นกลุ่ม ให้ดูสวยงามนะคะ จากนั้นด้านในสวนจะดูแห้งๆนะคะ ใต้ต้นช้อนเงินช้อนทอง KhunYaTuaLek ก็ใช้ต้นกาบหอยนะคะ เอาใส่เข้าไปเป็นไม้คลุมดินนะคะ มันจะทำให้พื้นดินตรงพื้นพื้นของสวนไม่แห้งนะคะ ก็จะดูมีความสดชื่นมากกว่าเดิมนะคะ ส่วนตรงนี้เห็นไหมคะว่ามันรกมากเลย มีแท่นปูนอยู่ KhunYa ก็จะจัดเป็นสวนไอริสค่ะ เป็นสวนไอริสนะคะ ต้นสีเขียวนะคะ ดอกสีเหลืองสดใสค่ะ ต้นไอริสจะบังจะสูงนะคะ บังแท่งปูนไว้นะคะ ส่วนต้นไอริสด้านหน้า ด้านหน้าที่KhunYaปลูกต้นเล็กๆไว้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาโตขึ้นมานะคะ เขาก็จะโตสูงเท่าๆกับต้นด้านใน มันก็จะทำให้เป็นสวนไอริสที่มีความหนาแน่นเขียวสดใสนะคะ แล้วก็จะมีดอกสีเหลืองพราวค่ะ จะสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าการจัดสวนด้วยวิธีนี้มันง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากเลย แค่มีก้อนอิฐนะคะ วางเรียงก้อนอิฐซ้อนกันขึ้นไปให้มีลวดลาย แล้วก็มีต้นไม้ที่เราต้องการนะคะ เราต้องการอยากจัดสวนอะไร เราก็ใส่ต้นไม้ชนิดนั้นเข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นสวนที่น่ารักสวยงามได้ค่ะ วิธีการจัดสวนโดยทำรั้วเนี่ยนะคะ มันทำให้ดูแล้วมันจะเป็นสวนที่มีระเบียบนะคะ แล้วก็น่ารักนะคะ ถ้าเราวางกระถางไว้เฉยๆ มันก็จะดูไม่สวยงามนะคะ เพิ่มอีกนิดค่ะรั้ว ถ้าสนใจต้นไม้ อยากจัดสวน อยากสอบถามก็สอบถามพี่หญิงได้นะคะ ที่เพจต้นไม้ยิ้ม Smile Plants ค่ะ หรือ ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ
เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม แล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้KhunYaด้วยนะคะ บาย